โรคสมองจากโรคตับคือ จะส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยแต่ละคนแตกต่างกันไป บางรายอาจมีอาการไม่รุนแรงและหายดีได้ภายในเวลาไม่นาน ทว่าบางรายอาจค่อยๆ มีอาการรุนแรงขึ้นหรือส่งผลกระทบร้ายแรงอย่างเฉียบพลัน โดยอาจมีอาการคล้ายคลึงกับโรคอื่นๆ ได้เช่น ภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษ ภาวะถอนพิษสุรา ภาวะเลือดออกในกะโหลกศีรษะ เป็นอาการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับพฤติกรรม ภาวะทางจิตใจและระบบประสาท ในผู้ที่มีภาวะตับล้มเหลว เกิดขึ้นในมากกว่าร้อยละห้าสิบ ของผู้ป่วยตับแข็ง สาเหตุ โรคสมองจากโรคตับตับอักเสบจากการติดเชื้อไวรัส เช่น ไวรัสตับอักเสบบีหรือไวรัสตับอักเสบซี โรคตับแข็ง การอุดตันของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงตับ ภาวะเป็นพิษต่อตับจากสารเคมี สารพิษยาหรือแอลกอฮอล์ อาการ โรคสมองจากโรคตับ ลมหายใจมีกลิ่นหวานหรือเหม็นอับ เนื่องจากตับไม่สามารถกำจัดของเสียเองได้ การรักษา โรคสมองจากโรคตับ โรคสมองจากโรคตับเป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ ที่จำเป็นต้องรับการรักษาที่โรงพยาบาล เป้าหมายการรักษาคือเพื่อค้นหาและรักษาที่สาเหตุ เช่น การใช้ยาภาวะเลือดออกในทางเดินอาหาร และอาการเกี่ยวกับการเผาผลาญของร่างกาย